ทุกคนผมจะได้ทำการย้ายห้องนะครับ จาก ตรงนี้ ขึ้นไปข้างบนนะครับ ทุกคน ขึ้นไปข้างบนตึกนู้น เพราะว่าข้างหลังจะไม่มีตัวระบายนะครับ ไม่มีระเบียง แต่ฝั่งนู้นจะมีระเบียง มันจะเย็นกว่า อันนี้คือผมนอนไม่ได้เลยครับ ตั้งแต่ผมเข้ามาอยู่ ผมเข้ามาอยู่ในนี้มันนอนไม่ได้ ผมก็เลยต้องได้ย้าย เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ห้องเป็นแบบไหนห้องเก่าที่ผมอยู่นะครับ ทุกคน ไปกันเนาะ นี่ คือข้างหลังจะไม่มี ระเบียงนะครับ เป็นห้องน้ำเป็นห้องน้ำเลย แล้วข้างหน้าเป็นระเบียงข้างหน้าอย่างเดียว ตรงนี้ นี่ครับ เดี๋ยวผมทำการขนของย้ายกันนะครับ ไปตึกนู้นครับทุกคน โอเคเดี๋ยวไปกัน คน เหนื่อยนะ เหนื่อยมากย้ายของ เดินขึ้นเดินลง โอเคเดี๋ยวไปกันทุกคน ผมรู้สึกเริ่มเหนื่อยแล้ว ก่อนที่เรามาอยู่หอนะครับ เราต้องเช็คให้รอบคอบกันนะครับ จริงๆอะผมเช็คแล้วแหละ มันร้อนแต่ลมไม่เข้า อากาศถามว่า soft ลงไหม soft ลงครับทุกคน soft แค่ไม่ได้ไม่ได้มากนะครับ นอกจากว่าคือจากที่ผมบอกคือตกหนักๆ ตกหนักๆถึงเราถึงได้นอนแบบสบายมาก โอ้ร้อน ร้อนมากนะทุกคน เดินขึ้นเดินลงร้อนมาก โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกับห้องนี้นะครับ ว่าทำไมผมถึงได้ย้ายขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ ผมจะเท้าความนะครับ ว่าทำไมผมถึงได้ย้ายมาข้างบนนะครับอ่าที่ผมพูดคราวที่แล้วนะครับ ว่าเหตุผลถึงย้ายทำไม โอเค ที่ผมย้ายมาข้างบนนะครับหนึ่ง ข้างบนอ่ะคืออ่าอย่างแรกคือ มันลมมันโก่งใช่ไหม อย่างที่สองคือ ข้างหลังนะครับ ลมมันเข้าแล้วมีระเบียงครับทุกคนอ่ะ มีระเบียง แล้วก็ห้องน้ำ นี่ทุกคนเห็นไหม ระเบียง คือมันมีลมโก่งครับ ลมมาตลอดได้ยินเนาะทุกคนได้ยินเสียงลมเนาะ นี่ต่อให้เราปิดนะครับทุกคน ต่อให้เราปิดมุ้งลวด ลมก็จะเข้ามา ลมเข้ามานะครับแล้วมันจะไม่ร้อน ไม่ต้องเหมือนผ้าที่เราต้องมัด ไม่ต้องเหมือนผ้าที่เราต้องมัดนะทุกคน อันนี้คือปล่อยไปเลยแล้วทีนี้ถ้าเราจะรูด อ่ะนี่ครับเห็นไหมทุกคน ถ้าเราจะรูด ต่อให้เราปิดนะครับทุกคน ต่อให้เราปิด ลมก็มีนะครับทุกคนแล้วมันระบายนะ มันไม่ร้อนนะครับทุกคน